กลับมาแล้ว หลังจากหายไปนานไปทำภารกิจจักรวาลมา ไปเป็นแม่ลูกอ่อนจ้า ตอนนี้ก็ยังเป็นแม่ลูกอ่อน ถ้าอัดอยู่แล้วมีเสียงลูก แอะแอะแอะ ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องสืบ โอเค งั้นกลับมาต่อกันที่ตัวเตรียมสอบกศรหัสวิชาหนึ่งสาม หรือว่าที่เราเรียกกันว่าวิชากฎหมาย วิชาจรรยาบรรณ โอเค อี พี นี้ก็จะพูดรวมๆเกี่ยวกับเราต้องเตรียมอ่านอะไรไปบ้าง แล้วก็ตอนท้าย อี พี จะมีแบบว่าข้อสอบเป็นตัวอย่างข้อสอบแบบเล็กๆน้อยๆ ให้พอเห็นภาพคร่าวๆว่ามีสโคปประมาณไหนที่ว่าเราจะต้องอ่านแล้วก็เตรียมสอบ มา มาเริ่มกันที่ทำความรู้จักภาพรวมใหญ่ๆของวิชานี้ วิชาการปฏิบัติวิชาชีพสถาปัตยกรรม อันนี้เราอ้างอิงมาจากเอกสารในเว็บของสภาที่เขาแจกว่าข้อสอบนี้มีอะไรบ้าง ตืดๆๆๆ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เรามาสรุปเอกสารอันนั้นให้ทุกคนฟังอีกทีแล้วกันเนาะ ก็ถ้าอ้างอิงมาจากเอกสารมันก็จะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อใหญ่ หัวข้อแรกก็คือความรู้ทั่วไปของวิชาชีพ สอง กฎหมาย สาม จรรยาบรรณ สี่ กิจสาธารณะและการมีส่วนร่วม อันนี้คือสี่หัวข้อใหญ่ๆที่ว่าเราจะต้องไปตามอ่าน แต่ไอ้สี่หัวข้อเนี้ยมันก็ยังเจาะเป็นข้อย่อยๆย่อยๆลงมาอีก เดี๋ยวเราจะแจกแจงให้ฟังอีกทีนึง มาเริ่มกันที่ข้อแรก ความรู้ทั่วไปของวิชาชีพ ไอ้หมวดเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยบทบาทของสถาปนิก ขอบเขตในวิชาสถาปัตยกรรม ความเข้าใจในบทบาทอาชีพอื่นๆ องค์กรที่เกี่ยวข้อง แล้วก็พวกศัพท์ภาษา คำย่อต่างๆ ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับงานสถาปัตยกรรม พอพูดแบบนี้มันก็จะดูแบบเยอะไปหมด ถ้าเราค่อยๆแจกออกมา มันก็จะมีแบบพวกการขอใบประกอบวิชาชีพ พวกขอก่อสร้าง การประมาณราคา แบบและรายการก่อสร้าง พื้นฐานโปรแกรม การคิดวิชาบริการ ทุกอย่างมันจะแบบพึบพับพึบพับ กระจัดกระจายไปหมดเลย ซึ่งอันนี้เราคิดว่าถ้าเราไปตามอ่านทุกๆอย่างมันอาจจะ ใช้เวลามากระดับหนึ่งแล้วบางทีเราก็อาจจะลืมไป ก็แนะนำว่าใช้วิธีการทำข้อสอบมันจะง่ายและก็จำได้ดีกว่า ซึ่งท้ายคลิปแล้วก็ อี พี ต่อๆไปเราจะเตรียมข้อสอบมาให้ทุกคนลอง ได้ทายกันอีกอีกเยอะเลย แต่ว่าไอคลิปนี้เราขอเป็นแบบว่าคลิปสรุปว่า เราต้องรู้อะไรก่อนไปสอบ เตรียมตัวอะไรก่อนไปสอบนะ โอเค ถัดมาเป็นหัวข้อที่สอง หัวข้อกฎหมาย อันนี้กฎหมายที่มันเกี่ยวข้องที่ว่าเราจะต้องไป สอบ มันก็จะมีกฎหมายเกี่ยวกับอาคาร การใช้ประโยชน์ที่ดิน หมายเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม อนุรักษ์พลังงาน แล้วก็วิชาชีพสถาปัตย์ วิชาชีพที่เกี่ยวข้อง กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนู่นนี่นั่น ถ้าไปแจกแจงย่อยๆๆๆๆมันก็จะมีแบบพรบควบคุมอาคาร ปีนั้นปีนี้ปีนู้นปีนั้น กฎกระทรวงนู่นนี่นั่น ปีสามสาม ปีฉบับสามสาม ฉบับสี่สี่ ฉบับสามห้า อะไรเงี้ย มันจะเยอะมาก ซึ่งเราก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่า เน้นไป ทำข้อสอบมันจะช่วยให้เราจำได้มากขึ้น เพราะเหมือนระบบข้อสอบของ วิชาเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าแรนดอมข้อสอบมา แล้วก็แรนดอมคำตอบ แล้วก็ให้เราติ๊ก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  ถ้าสมมุติเราแบบว่าทำข้อสอบได้เยอะ มันก็มีโอกาสที่จะไปทำ เอ้ย ไปเจอข้อสอบที่เราเคยทำได้มากกว่า อืม บางทีแบบเราอ่านไปแล้วมันก็ไม่ค่อยออกอะไรเงี้ย ถ้า แต่ว่าถ้าเราทำพวกข้อสอบอะ เปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าเราไปเจอข้อสอบใน วันที่เราสอบ เออ ข้อสอบในคอม เออ ข้อสอบในระบบ เออ เออ มันจะเจอเยอะกว่าการที่เราอ่านไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่ง นั่นแหละ เราจะมีข้อสอบให้ลองทำในท้ายคลิป แล้วก็ อี พี ถัดๆไปเนาะ นะ ถัดมา ข้อสาม เป็นจรรยาบรรณ จรรยาบรรณก็จริงๆมันก็ไม่ได้มี เยอะนะ เกี่ยวกับข้อสอบชุดเนี่ย ชุดเนี้ย มันจะไปหนักพวกกฎหมายกับความรู้ทั่วไปซะมากกว่านะ ที่เราไปเจอนะ เออ แต่ก็ ก็ต้องอ่านอยู่ดี ในจรรยาบรรณมันก็จะประกอบไปด้วยพวกทัศนคติในการปฏิบัติงาน ข้อบังคับ การดำเนินการ แล้วก็พวกบทลงโทษ ซึ่งพอมันไปย่อยๆ เราอาจจะต้องรู้ว่าจรรยาบรรณ มันหมายความว่ายังไง แล้วก็คณะ กรรมการประกอบไปด้วยอะไร แล้วก็มีคุณสมบัติอะไร เออ แล้วก็ พวกข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับจรรยาบรรณ ซึ่งจรรยาบรรณในที่นี้มัน มันเป็นเกี่ยวกับ ประมวลความประพฤติที่ผู้ประกอบอาชีพการงานแต่ละอย่างกำหนดขึ้น เพื่อรักษาและส่งเสริมเกียรติคุณและฐานะของสมาชิก คล้ายๆกับจรรยาบรรณวิชาชีพอื่นๆนั่นแหละ แล้วก็เราพอเราทำความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับจรรยาบรรณเราก็ค่อยไปอ่านต่อว่าจรรยาบรรณมี จรรยาบรรณเกี่ยวกับอะไรบ้าง ของเราเนี่ยจะประกอบสี่อย่างก็คือ จรรยาบรรณต่อสาธารณะ ต่อวิชาชีพ ต่อผู้ว่าจ้าง ต่อผู้ร่วมวิชาชีพ ซึ่งเราไปสามารถตามอ่านได้ใน เว็บ สภา สรุปแล้วตัว วิชานี้ก็จะประกอบไปด้วย ความรู้ทั่วไปของวิชาชีพ กฎหมาย จรรยาบรรณ แล้วก็สุดท้ายกิจสาธารณะและการมีส่วนร่วม พอเราค่อยๆทำความรู้จักแล้วก็ลอง ทำความเข้าใจพวก ข้อย่อยๆของแต่ละข้อเราก็จะเห็นว่ามันจะไปหนักอยู่ที่ตัว ความรู้ทั่วไปกับเรื่องของกฎหมาย ซึ่งมันแอบสเปะสปะนิดนึง มันอาจจะ อยู่ๆก็มีเรื่อง โปรแกรมโผล่ขึ้นมาหรือว่าไงเนี่ย คำศัพท์ภาษาอังกฤษโผล่ขึ้นมา เออ อยู่ๆสภาก็โผล่ขึ้นมา มันแบบว่าจะตีกันเยอะหน่อย ก็เราว่าถ้าเราอ่านมันอาจจะใช้เวลา ระดับหนึ่ง แล้วก็บางทีมันก็อาจจะลืมไปด้วย เราแนะนำว่า อาจจะต้องไปทางแบบทำข้อสอบเยอะๆ อย่างเงี้ย แล้วก็ พอเราทำข้อสอบไป แล้วก็ค่อยไปเจาะเอาว่า เอ๊ะ เฉลยมัน มันคืออะไร อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่าได้ค่อยๆทบทวนความรู้ไปในตัว โอเค งั้นเดี๋ยวถัดไปเราจะไปลองทำข้อสอบกัน ปึ๊บ อืม อันนี้เราเอาตัวอย่างมาให้ลอง ลองทำกันดู ก็ตัวอย่างนี้อาจจะยังไม่ได้เฉลยแบบละเอียดเป็นพิเศษขนาดนั้น แต่ว่าก็จะพยายามแบบเฉลยนิดๆหน่อยๆ ให้ทุกคนพอได้ ความรู้แล้วก็ข้อมูลไปนิดๆ แต่ว่าภาพรวมไอ้ตัว ไอ้โจทย์ที่เรามาให้ลองทำวันนี้มันจะแบบว่าให้เห็นว่ามันสเปะสปะขนาดไหน หรือว่ามันสโคปประมาณไหนไอ้วิชาเนี้ย โอเค งั้นมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย มา เริ่ม เดี๋ยวเราจะอ่านช้าๆ แล้วก็ให้ทุกคนลองนึกตามนะ เผื่อใครแบบว่ากำลังทำงานอยู่ตีแคทอยู่ จะได้แบบไม่ต้องเปิด ดูไปด้วย โอเค ข้อหนึ่ง พระราชบัญญัติควบคุมอาคารมีกี่ฉบับ พระราชบัญญัติควบคุมอาคารมีกี่ฉบับ ก สาม ข สี่ ค ห้า ง หก ปิ้ง เฉลย ห้าฉบับ ก็มีพรบควบคุมอาคารปี สองห้าสองสอง สองห้าสามห้า สองห้าสี่สาม สองห้าห้าศูนย์ แล้วก็ สองห้าห้าแปด อันที่เป็นหลักเลยก็เป็นปี สองห้าสองสอง ซึ่งแต่ละปีที่มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันจะค่อยๆ ปรับแก้ของ ปี สองสอง แล้วก็อาจจะเพิ่มรายละเอียดปลีกย่อยขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ซึ่งอันนี้ถ้าเราไปอ่านทุกฉบับทุกหน้า เราอาจจะตาแฉะได้ เพราะงั้นเราก็เน้นมาทำโจทย์กันดีกว่าเนาะ โอเค ข้อสอบมันก็จะประมาณนี้แหละ ถามว่ามีกี่ฉบับ แล้วก็ยังมีอีกนะที่แบบว่าถามเกี่ยวกับตัวเลข อันก็คือข้อถัดไป มันจะถามว่า พรบควบคุมอาคารฉบับที่สอง ปี สองห้า สามห้า มีกี่มาตรา พรบควบคุมอาคารฉบับที่สอง ปี สองห้าสามห้า มีกี่มาตรา ก สามสิบ มาตรา ข สามสิบเอ็ด มาตรา ค สามสิบสอง มาตรา ง สามสิบสาม มาตรา ติ๊กตก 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 ติ้ง เฉลย สามสิบเอ็ด มาตรา ซึ่งเอาจริงๆ อันนี้เราก็ ไม่ ไม่รู้แต่แรกหรอก เราก็ลืมไปละ อันนี้ก็เพิ่งมาทำข้อสอบนี่แหละ ถึงจะมารู้ว่ามันมี สามสิบเอ็ด มาตรา ซึ่งไอ้พวกข้อสอบเน้นๆตัวเลขนี่ก็มีเยอะอยู่นะ ถ้าทุกคนแบบได้ลองทำตัวเลขมันก็จะช่วยจำได้ โอเค สรุปก็คือ พรบควบคุมอาคารฉบับที่สอง ปี สองห้าสามห้า มี สามสิบเอ็ด มาตรานะจ๊ะ ถัดมายังอยู่กันที่เรื่องตัวเลข มันก็จะถามเกี่ยวกับว่า พรบควบคุมอาคารเนี่ย ฉบับที่สอง พศสองห้าสามห้า ให้ไว้ณวันใด ซึ่งเอาจริงๆใครมันจะไปรู้ แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะ จำผ่านการทำข้อสอบ อ่านหัวข้อให้ใหม่นะ พรบควบคุมอาคาร ฉบับที่สอง พศสองห้าสามห้า ให้ไว้ณวันใด ก ยี่สิบแปด กุมภา สองห้าสามห้า ข ยี่สิบเก้า กุมภา สองห้าสามห้า ค ยี่สิบแปด มีนา สองห้าสามห้า ง ยี่สิบเก้า มีนา สองห้าสามห้า นึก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 ใครคุ้นๆบ้างไหมนะ ปิ้ง เฉลย มันคือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สองห้าสามห้า ซึ่งไอ้พวกข้อสอบตัวเลขแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะไปออกฉบับที่เท่าไหร่ใช่ปะ มันเยอะมาก เราอาจจะอาศัยการจำตรงนี้ไว้ ก็คือฉบับที่หนึ่งปีสองสองเนี่ย ให้ไว้วันที่แปดพฤษภา ฉบับที่สอง ปีสามห้า ให้วัน ให้ไว้วันที่ยี่สิบเก้ามีนา ฉบับที่สาม ปีสี่สาม ให้ไว้วันที่สี่พฤษภา ฉบับที่สี่ ปีห้าศูนย์ ให้ไว้วันที่เจ็ดตุลา ฉบับที่ห้า ปีห้าแปด ให้ไว้วันที่ยี่สิบสี่สิงหา อันนี้ ทุกคนสามารถแคปแล้วไปท่องจำกันได้เลยนะ อันนี้เราสรุปมาให้แล้ว มีห้าฉบับแต่ละฉบับก็จะไม่ตรงวันกันเลย ลองดูนะ ข้อสอบถัดไปที่เราเตรียมมาให้ก็คือ อาคารสูงหมายความว่า อะไร อาคารสูงหมายความว่าอะไร ก อาคารที่บุคคลอาจเข้าอยู่หรือเข้าใช้สอย มีความสูงตั้งแต่ ยี่สิบ เมตรขึ้นไป ข อาคารที่บุคคลอาจเข้าอยู่หรือเข้าใช้สอย ที่มีความสูงตั้งแต่ ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไป ค อาคารที่บุคคลอาจเข้าอยู่หรือเข้าใช้สอยที่มีความสูงตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมตรขึ้นไป ง อาคารที่บุคคลอาจเข้าอยู่หรือใช้สอยมีความสูงตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมตรขึ้นไป keyword ก็คือ อาคารสูง สูงตั้งแต่กี่เมตร ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบเจ็ด เฉลย ยี่สิบสาม เมตรขึ้นไป อุ๊ย ลูกร้อง ได้ยินเสียงไหม มา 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 ขอโทษค่ะ มาข้อถัดไปกัน สมาชิกสภาสถาปนิกมีกี่ประเภทอะไรบ้าง ก็สองประเภท มีภาคีกับสามัญ ขอสองประเภท มีสามัญกับวิสามัญ คสามประเภท มีภาคี สามัญ และวิสามัญ งอมีสามประเภท สามัญ วิสามัญ และกิตติศักดิ์ ทวนให้อีกครั้งนะ สมาชิกสภาสถาปนิกมีกี่ประเภทอะไรบ้าง กสองประเภท ภาคีและสามัญ สขสองประเภท สามัญและวิสามัญ สาม เอ้ย คสามประเภท ภาคี สามัญ วิสามัญ แล้วก็สุดท้ายสามประเภทเหมือนกัน มีสามัญ วิสามัญ และกิตติศักดิ์ เฉลย ตอบงองูสามประเภท ก็คือมีสามัญ วิสามัญ แล้วก็กิตติศักดิ์ อันนี้เราต้องแยกระหว่างตัวไอสมาชิกกับตัวผู้ถือใบประกอบเนาะ เราอาจจะแบบสับสนกัน ถ้าสมาชิกสภาจะมีสามประเภทก็คือสามัญ วิสามัญ แล้วก็กิตติศักดิ์ ข้อถัดไปก็เลยเอาข้อนี้มาถามว่าผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมมีกี่ระดับอะไรบ้าง ทวนอีกรอบ ผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมมีกี่ระดับอะไรบ้าง ก สามประเภท มีภาคี สามัญ วิสามัญ ข สามประเภทเหมือนกัน สามัญ วิสามัญ กิตติศักดิ์ ค สามประเภทเหมือนกัน มีภาคี สามัญ แล้วก็วุฒิ สี่ ง สี่ประเภท ภาคี แล้วก็ภาคีพิเศษ แล้วก็สามัญ แล้วก็วุฒิ อันนี้น่าจะคุ้นๆหลายๆคนนะ ลองนึกดูนะ ผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุมมีกี่ระดับอะไรบ้าง ก สามประเภท มีภาคี สามัญ แล้วก็วิสามัญ ข สามประเภทเหมือนกัน มีสามัญ วิสามัญ กิตติศักดิ์ ค สามประเภทเหมือนกัน มีภาคี สามัญ แล้วก็วุฒิ ส่วนง มีสี่ประเภท ภาคี ภาคีพิเศษ สามัญ แล้วก็วุฒิ ปิ้ง ตอบข้ององู มันมีสี่ประเภทนะ ผู้ประกอบวิชาชีพ มีภาคี ภาคีพิเศษ แล้วก็สามัญ แล้วก็วุฒิ อันนี้อาจจะต้องโฟกัสนิดนึงว่าเขาหมายถึงสมาชิกสภา หรือว่าเขาหมายถึงตัวผู้ประกอบวิชาชีพสถาปัตยกรรมควบคุม ลองอ่านจดดูดีๆนะ โอเค ถัดไป มาเรื่องอื่นกันบ้าง ก็คือ ผู้ใดจะก่อสร้างหรือดัดแปลงหรือเคลื่อนย้ายอาคารในเขตเทศบาลต้องได้รับใบอนุญาตจากใคร ผู้ใดจะก่อสร้างดัดแปลงหรือเคลื่อนย้ายอาคารในเขตเทศบาลจะต้องได้รับอนุญาตจากใคร ในเขตเทศบาลเราจะต้องได้รับใบอนุญาตจากใคร ก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ข ผู้ว่าราชการจังหวัด ค นายกเทศมนตรี ง นายกเมืองพัทยา นี่ถ้าอ่านแบบเร็วๆ ตรงเขตเทศบาลมันก็จะมาชัวร์อยู่แล้วก็คือต้องเป็นนายกเทศมนตรี ส่วนข้ออื่นๆก็เรามีเฉลยไว้ให้ก็คือ ถ้านายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นในเขตของจังหวัด ถ้าผู้ว่าก็คือเขตของกรุงเทพ ถ้าเมืองพัทยาก็คือเมืองจังหวัด เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี โอเค งั้นมาข้อถัดไป อันนี้จะเริ่มมาเกี่ยวกับพวกโปรแกรมละ อยู่ๆมันก็จะโผล่มาแบบนี้เหมือนกันนะตอนที่เราไปสอบจริงๆอ่ะ ก็จะถามว่าตัวอย่างที่ยกขึ้นมาก็ การกำหนดระบบพิกัด เอ็กซ์ วาย ซี เรียกว่าระบบพิกัดอะไร อีกรอบ การกำหนดระบบพิกัด เอ็กซ์ วาย ซี เรียกว่าระบบพิกัดใด ก ซี ดับเบิลยู เอส ข ดับเบิลยู ซี เอส ค ยู ซี เอส ง ซี ยู เอส พิกัด เอ็กซ์ วาย ซี เรียกว่าระบบพิกัดใดนะ เฉลย ระบบ ดับเบิลยู ซี เอส คือระบบพิกัดโลก World Coordinate System ปิ้ง ส่วน ยู ซี เอส เนี่ยเป็นระบบผู้ใช้ User Coordinate System ชึบ มาเรื่องคำศัพท์กันบ้าง ข้อใดไม่ใช่กลุ่มสมาคมวิชาชีพ ข้อใดไม่ใช่กลุ่มสมาคมวิชาชีพ อันนี้เราไปเจอจริงๆด้วยตอนเราสอบ ก็คือ มีตัว ช้อย ยู ไอ เอ เอ ไอ เอ คอควายเป็น เอ ซี ที งองูเป็น ไอ เอ คิว อืม มันจะมาประมาณนี้แหละ ข้อใดไม่ใช่กลุ่มสมาคมวิชาชีพ ก ยู ไอ เอ ข เอ ไอ เอ ค เอ ซี ที ง ไอ เอ คิว ถ้าใครทำงานอยู่อาจจะคุ้นๆนะ บิง เฉลย ข้อที่ไม่ใช่กลุ่มวิชาชีพก็คืององู ไอ เอ คิว มันคือ Indoor Air Quality ส่วนข้ออื่นๆเป็นกลุ่มสมาคมวิชาชีพที่มีอยู่จริง ไม่ได้มั่วตัวย่อด้วย อันแรกอะ ยู ไอ เอ มันคือของ International Union of Architects ขอไข่ เอ ไอ เอ เป็นของ The American Institute of Architects ส่วนคอควายเนี่ยเป็นของสภาสถาปนิกไทยนี่แหละ ปึ๊บ ซึ่งไอ้พวกย่อๆคำย่อๆหรือว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะเราเห็นเยอะอยู่นะ แล้วเดี๋ยว อี พี ถัดไปเนี่ยเราจะมายกตัวอย่างพวกประโยคหรือว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ทั้ง อี พี เลย ฝากติดตามด้วยนะ ปึ๊บ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตั้งแต่ อี พี แรกๆ แล้วก็มาคอมเมนต์ตามตามตัวเราว่าเมื่อไหร่จะมา อันนี้ดีใจมากเลย แล้วก็แอบรู้สึกผิดว่าเอ้ยยังไม่ได้ทำลงมาสักที ก็อย่างที่เราบอกเราไปทำภารกิจจักรวาลมาการเลี้ยงลูกไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าใครที่อยาก support โดยตรงเลยก็สามารถ donate ผ่าน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยว อี พี ถัดไปน่าจะเป็น อี พี เกี่ยวกับตัวคำศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วก็พวกตัวย่ออื่นๆ เดี๋ยวเราจะรวบรวมไว้ให้ใน อี พี ถัดๆไปเนาะ ฝากติดตามด้วยนะ